ทักทายทุกท่านครับ วันนี้เรามาฟังมาชมมาดูเพลงสากลที่ได้รับความนิยมในช่วงคริสตศักราช 1974 ถ้าตรงกับพุทธศักราชของเราก็คือปีพุทธศักราชที่ 2517 ครับ ข้อมูลทั้งหมดเพลงทั้งหมดที่จัดหามาก็หาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยนะครับ ลองไปฟังลองไปชมกันดูครับว่าเพลงไหนเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบ เป็นที่โปรดปรานตรงกับยุคสมัยที่ท่านเคยฟังนะช่วงนั้นนะครับ เริ่มจากศิลปินท่านแรกครับ คุณเทอร์รี่แจ็คกับเพลง Season in the Sun
We had fun, we had seasons in the sun, but the hills that we
มีเพลงที่ได้รับความนิยมชื่อเพลง Sweet Home Alabama จาก Lynyrd Skynyrd
Sweet home Alabama, Lord, I'm coming home to you.
แล้วก็วงอีกวงหนึ่งครับ สาย Heavy Metal ใครที่ชอบเพลงหนักๆ riff กีตาร์ตลอดเพลงรวมถึงโซโล่ที่ยาวนานของ Michael Schenker ก็คือวง UFO กับเพลง Rock Bottom
Closing in, will the light reveal your soul?
ก็อีกเพลงหนึ่งครับที่ได้รับความนิยม Doctor Doctor
Doctor, doctor, please. Oh, I'm going fast.
แล้วก็จาก Eric Clapton ครับ The Slow Hand เพลงที่มีชื่อว่า I Shot the Sheriff เพลงนี้เป็นเพลงที่เอามา cover ครับ Original คือ 1 ปีก่อนหน้าโดย Bob Marley
If I am guilty, I will pay.
วงพ็อปที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกเลยนะครับ วง ABBA วง ABBA เป็นวงจากประเทศสวีเดนกับเพลง Waterloo ที่ทำให้วงแจ้งเกิดในวงการเพลง
I was defeated, you won the war. Waterloo.
มาแนวคันทรีโฟล์กกันบ้างครับ ศิลปินที่คนไทยรู้จักกันดีครับ คุณจอห์นเดนเวอร์ กับเพลง Annie Song
You fill up my senses. Come fill me again.
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งครับ แนวคันทรีเพลงจังหวะสนุกสนานตามสไตล์คันทรีเพลงชื่อว่า Thank God I Am a Country Boy
Old fiddle when the sun's coming up, I got cakes on the griddle, and life ain't nothing but a funny, funny riddle. Thank God I'm a country boy.
อีกเพลงที่ประสบความสำเร็จครับ เป็นเพลงของคุณกอร์ดอนไลท์ฟุตชื่อเพลง Sundown
Sundown, you better take care if I find you've been creeping round my back.
แล้วก็เพลง Natty Dread ของ Bob Marley ครับ
Natty dread now.
Oh, rude, naughty, rude, naughty.
มาอีกเพลงครับ ชื่อเพลง On the Beach เพลงนี้อยู่ในอัลบั้มที่ 5 ของคุณนิวยังนะครับ
All my pictures are falling.
มาต่อกับวง Kiss กับเพลงที่มีชื่อว่า Black Diamond วงต่อมา MFSB กับเพลง TSOP The Sound of Philadelphia เป็นเพลงบรรเลงเต้นสนุกสนานนะครับ จังหวะสนุก แล้วก็มีเพลงที่วง Grand Funk นำมา cover ใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเพลงเก่าในยุค 1962 ของวง Siva เพลงที่ชื่อว่า Locomotion ได้รับความนิยมในปี 1974 แล้วก็อีกเพลงครับของ Grand Funk ชื่อเพลง Bad Time
I'm in love with the girl that I'm talking about.
อีกเพลงที่ได้รับความนิยมนะครับ Come and Get Your Love ของวง Redbone แล้วก็มีเพลงดังของคุณเอลตันจอห์นอีกเพลงครับ ชื่อเพลง Don't Let the Sun Go Down on Me
Don't let the sun go down on me.
มาที่วง The Stylistics ครับ กับเพลงที่มีชื่อว่า You Made Me Feel Brand New
You make me feel brand new.
แล้วก็มีเพลง Sideshow ครับ ของวง Blue Magic ที่ได้รับความนิยม
There's got to be no Santa show to see.
และมาที่วงเยอรมันบ้างครับ อัลบั้มที่ 2 ของพวกเขาวง Scorpion กับเพลง Fly to the Rainbow เพลงที่นำเสนอทั้งหมดนี้เป็นเพลงที่ถูกจำหน่าย release อัลบั้มหรือซิงเกิลออกมาในคริสตศักราช 1974 ทั้งหมดนะครับ แต่ด้วยยุคนั้นเวลานั้นอาจจะมาดังหลังจากปีผ่านไปนะครับ หรือบางเพลง 2-3 ปีผ่านไปถึงมาดัง เนื่องด้วยการโฆษณาหรือสื่อประชาสัมพันธ์ทั้งหลายนะครับ อาจจะช้าใช้ระยะเวลาในการโปรโมทและเพลงดังค่อนข้างช้าหลายเพลงนะครับ บางท่านอาจจะเฮ้ยเคยได้ยินว่าเป็นปีนั้นปีนั้นทำไมมันออกมาก่อน ก็นี่ก็อิงไปตามที่อัลบั้มที่ออกจำหน่ายนะครับ ต่อกันด้วยวง Aerosmith ครับ กับเพลงที่มีชื่อว่า Same Old Song and Dance
It's the same old story, same old story, same old song and dance.
และอีกวงที่จะไม่กล่าวถึงก็ไม่ได้ครับ มาเลยครับ Rolling Stone It's Only Rock and Roll แล้วก็เพลง Burn จากวงดนตรีแนว Heavy Metal Deep Purple
The sky is red, I don't understand. Pass me not, I still see the land. People are saying,
ศิลปินอีกวงครับ The Who Long Live Rock
I need it every night.
ศิลปินอีกท่านครับ ศิลปินผิวสีชื่อคุณจอร์จแมคเครกับเพลง Rock Your Baby
Your arms, rock your baby, your baby.
แล้วก็เพลงจากศิลปินที่มีชื่อว่า Paul McCartney กับเพลงที่มีชื่อว่า Band on the Run
Well, the rain exploded with a mighty crash as we fell in.
ต่อกันด้วยวง Bad Company กับเพลงที่มีชื่อว่า Can't Get Enough
I can't get enough of your love.
ต่อด้วยวงร็อกจากประเทศอังกฤษครับ วง Queen เพลงที่ได้รับความนิยม Killer Queen
Time of invitation you can't decline. Caviar cigarettes.
ปิดท้ายด้วยวง Eagle ครับ กับเพลงที่มีชื่อว่า The Best of My Love
Thinking about all the things that we said.
แล้วก็เพลงจากวงประเทศสกอตแลนด์ครับ ชื่อวง Pilot กับเพลงที่ได้รับความนิยมอย่างมากนำมา cover ใหม่นะครับ ร้องใหม่ ชื่อเพลง Magic
It's magic, you know. Never be.
โดยเพลงที่มานำเสนอนี่มีปัญหาเรื่องความสั้นของเพลงจากเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ตอนท้ายนะครับ เป็น playlist สำหรับฟังเพลงปีคริสตศักราช 1974 กันต่อนะครับ และนี่ก็คือเพลงที่ได้รับความนิยมคริสตศักราชที่ 1974 หรือพุทธศักราชที่ 2517 นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม
Please click like and subscribe.